วัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะ วันนี้อยู่กับผมนะครับบีทพระใหม่นะครับนะ เออ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญไตรมาสปีหกสามนะครับ ปีหกสามนะพี่นะ นะครับ เป็นพิมพ์อันนี้มีจะมีฮะมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับนะรุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นั่งพานนะครับนะจะเขียนว่าโภคทรัพย์ด้านล่างนะครับ หรือว่าเป็นนั่งพานโภคทรัพย์นั่นเองนะครับนะ อ่าครับ จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นั่งนั่งอยู่บนนั่งอยู่บนพานเห็นไหมครับนะ เออนะครับ ก็ แกะพิมพ์โดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับนะนะครับ ทุกทุกเหรียญที่ออกมาทั้งห้าพิมพ์นะแกะแกะพิมพ์โดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เลยนะครับ นะครับนะเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านแกะพิมพ์นะครับ อยู่แล้วนะครับนะ อืม ด้านหลังนะครับ มาดูส่วนของด้านหลังบ้างนะครับนะ ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับ เขียนว่าอุดมโชคนะครับนะ แล้วก็อุดมทรัพย์ แล้วก็อุดมลาภนะครับนะ เหรียญนี้นะครับนะ ผมบอกเลยนะครับนะ เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากนะครับนะ เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากนะครับ แล้วด้านหลังเป็นเป็นยันนะครับนะ มียันนะครับ อ่า นะครับ ยันแล้วอย่างนี้นะครับ เขียนว่ารวยรวยรวยนะครับนะสามรวยนั่นเองนะครับ ด้านล่างสุดจะเขียนว่าไตรมาสปีหกสามนะครับนะ ตรงนี้จะเป็นลายเซ็นนะครับ พระครูนิวิตปุญญากรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์นั่นเองนะครับนะ เออ นะครับ มาดูมาชมด้านหน้ากันบ้างนะครับ มาชมด้านหน้ากันครับ อ่า ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันมันสวยมากนะครับนะ ผมบอกเลยว่ามันสวยมาก เหรียญจริงที่สวยมากนะครับนะ เป็นน่าจะเป็นลงยาร้อนนะครับนะ อืม อันนี้ผมลืมบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะครับนะ เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะครับนะ สร้างทั้งหมดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับ คือสร้างน้อยมากๆนะครับนะ ก็รู้อยู่นะครับนะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับนะ มีเป็นแสนเป็นล้านนะครับ มีทั้ง ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ดารานักแสดงผู้มีชื่อเสียงมากมายนะครับ เข้ามากราบหลวงพ่อมากนะครับนะ และร่วมเผยแพร่บารมีหลวงพ่อออกไปให้หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ได้ทราบกันนะครับนะครับ นี่นะครับนะ ผมผมมีเหรียญของเอ่อ เอ่ออะไรนะครับ ไตรมาส พอมีพอผมพอพอสมควรนะครับนะ พอสมควรนะครับ อันนี้มาดูเฟซผมนะครับนะ สามารถติดต่อซื้อขายกันได้นะครับนะ ที่นี่นะครับนะ Facebook นะครับ พิชยะผู้เพชรนะครับนะ พิชยะผู้เพชรนะครับ บีทพระใหม่หนึ่งหกแปดนั่นเองนะครับนะนะครับ สามารถติดต่อซื้อขายได้ที่เฟซนี้เลยนะครับนะนะครับ ขอบคุณมากครับผม